เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ฮาโลวีนนะคะทุกคนสังเกตว่า <laughs> เป็นรูปบอลน่ารักใช่เป็นรูปอะไรนะฟักทอง ตอนนี้การกับแฟนนะคะ จะเดินไป
อากาศก็จะเริ่มหนาวลมหนาวมาแล้วนะคะทุกคน
กันนะคะ เพราะว่ามันใกล้มากเราไม่ขับรถนะทุกคน
การจะต้องแบบ เตรียมตัวรับมือกับมันนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะทุกคน
ทุกคนแฟนนะ เขาซื้อตั๋วเขาไม่บอกการนะ เขาชอบเซอร์ไพรส์เขาไม่บอกว่ามีอะไรยังไง เนี่ย มันไม่ใช่ราคาถูกๆไงทุกคน แล้ววันนี้การก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายด้วยเจ็บคอใช่ปะ การก็มาถามเขามันมีอะไรงานวันนี้ทำไมอยู่เพิ่งมาซื้อตอน ก่อนงานเริ่มช่วงบ่ายๆแก่ๆนี่เองงานมี3 ทุ่มนะคะ นี่เราเดินกัน2 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย แฟนบอกว่า เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ซื้อตั๋ว การถามว่าตั๋วราคาเท่าไหร่ ตั๋วราคา600เหรียญนะคนมันไม่ใช่ถูกๆนะ สำหรับการนะเราต้องอยากมาดูจริงๆ Smile ก็พรุ่งนี้ก็จะ เดินทาง ไปที่จอร์เจียแล้วทุกคน แฟนก็เลยพามาเที่ยวให้แบบเต็มที่เลยนะคะ จัดหนักแต่เมื่อวานกลับมาแบบ ป่วยหวัดป่วยเลยนะคะ ป่วยก็คือว่า <laughs> รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เจ็บคอพาไปกินไอศครีมแบบเย็นมากอ่ะ เย็นจนกลับมาถึงห้องแบบเหมือนกับแบบ เริ่มกลืนน้ำลายไม่ได้อ่ะ ทุกคนแล้วอากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วตอนประมาณสักบ่ายๆหน่อยอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ออกไปข้างนอกตะลอนกันแบบ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะทุกคนจนไม่สบายอะค่ะ Babe, it's pretty cold when we come from this side, super cold. I didn't know that. It's just across the street. มันใกล้มากเลยนะคะ ถ้าเดินมาจากด้านหลังเพราะว่าแฟนกับการเนี่ยพักอยู่ด้านหลังของรีสอร์ทนะคะ ออกประตูหลังนะเดินมาถึงแล้วว่า even 5 minutes, I think. ถ้าเดินข้างหน้าน่าจะประมาณ10 10 20 นาทีมั้งไม่แน่ใจอ่ะ ใกล้มากเลยอ่ะ
คนเริ่มทยอยทยอยเดินมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะทุกคน ดูก็จะมีแบบ น่ารักดีก็จะมีหินแบบเป็นก้อนเป็นก้อนให้คนนั่งรอนะคะทุกคน คนก็ข้างในก็เริ่มมีเยอะแล้วนะคะ
คือจริงๆ การอยากไปสัมผัสนะคะ ทุกคนว่าข้างในมันมีอะไรนะ มันเป็นเหมือนแบบจุดแลนด์มาร์กอันหนึ่งที่ลาสเวกัสนะคะ ทุกคน อยากไปดูอะว่าข้างในมันจะแบบ ไฮเทคแค่ไหนนะคะ เพราะว่าแบบ ศิลปินดัง ๆ นะคะ ทุกคนก็มาจัด คอนเสิร์ตที่นี่กันนะคะ ทุกคน ครั้งหนึ่งได้มาที่นี่นะ ตื่นเต้นมากเลยอะทุกคน คนเยอะมากเลยอะ ดูดิ ด้านนู้นคน Think maybe they have many time they have
Yeah, they have a 7 p.m. show.
Yeah. แค่แฟนบอกว่ามีรอบ7 โมงด้วยประ
มาณทุ่มหนึ่งบ้านเรานะคะ รอบ7 โมงนะคะ เป็นรอบๆไปนะคะ ตอนนี้รอบนี้คนกำลังออกมา น่าจะเป็นรอบ3 ทุ่มของการนะคะ ที่แกเข้าไปนะคะ ทุกคน คนเยอะมากอ่ะ
ทุกคนการก็เข้ามาในตัวหอแล้วนะ คนเยอะมากนี่ค่ะ ต้องค่อยๆเดินเดินไหลตามๆกันไปเพื่อที่จะไปต่อคิวข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ คือการกับแฟนจองออนไลน์มานะคะ ทุกคนมันจะมีให้สแกนนะคะ ทุกคนคนอัดแน่นกันเป็นปลากระป๋องเลยนะคะ ตอนนี้ นี่รอเข้าคิวข้างในนะคะ ทุกคน เชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่การที่คนเดียวที่ตื่นเต้นที่ได้มา ขนาดคนอเมริกันเองเขายังตื่นเต้นเขายังแบบเซลฟี่นะคะ ถ่ายวิดีโอกันตลอด ระหว่างทางเดินเลยนะคะ เหมือนมันว่าเขามาสถานที่ก็สำคัญสำหรับการดูโชว์ครั้งนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็มีตรวจกระเป๋านะคะ ก็เราจองออนไลน์แล้วก็จะมี QR code ให้เราก็สแกนกับเครื่องได้เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ
พอเดินเข้ามาปุ๊บก็ประหลาดใจทำไมคนรุมจังนะคะ เป็นหุ่นยนต์ผู้หญิงนะคะมีประมาณ 3-4 ตัวนะคะ คล้ายๆกับซีรีที่เราพูดด้วยแล้วก็ถามตอบนะคะทุกคน
A beautiful place. Thank you so much for sharing with me. Hello. My favorite comedian. I have not been exposed too much to stand-up comedians.
She look at me.
Though I suppose possibly Eric Andre.
เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินรอบนะคะ อันนี้จะเป็นตรงล็อบบี้ข้างในนะคะ เดี๋ยวกันก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ
เป็นหุ่นยนต์ผู้หญิงคุยอยู่นะคะทุกคน คนรุมดูกันเยอะแยะเลยอ่ะ
ทุนในการก่อสร้าง 2.3 พันล้านก็ประมาณ 40,000 กับ
ไปเอาเครื่องดื่มกันนิดนึงนะคะทุกคน
50,000 พันล้านบาทไทยอ่ะทุกคนมันเยอะมากเป็นเงินมหาศาลนะคะในการก่อสร้างนะคะ เจ้าของนะคะหรือการออกแบบต่างๆเนี่ยน่าจะชอบวิวัฒนาการเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะโชว์นะคะเรื่องเทคโนโลยี
Previously unheard of. Let's do another demonstration of our hollow slot speaker system. Behind me there are
การก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนในทุกๆที่ที่เราไปนะคะ ไม่ว่าบางทีอาจจะเหนื่อยเดินทางแค่ไหนนะคะ เราก็ ไม่พลาดที่จะหยิบมือถือมาถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อทำให้ ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็ ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะคะ เก็บไว้ให้ตัวเองได้ชมด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมแล้วนะคะ บันไดเลื่อนก็สูงชันมากเหมือนที่เทอร์มินอล21ที่พัทยายังไงอย่างนั้นค่ะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็จะมีประตูทางเข้าหลายๆอันนะคะ ก็จะมาโผล่ที่เดียวกันนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะมันประสบการณ์ครั้งแรกที่การได้เข้ามาใน hall ได้เข้ามา stadium อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ขึ้นมาค่อนข้างเร็วกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ คนก็ทยอยทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ แฟนก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนเชื่อไหม การถามแฟนกันนะว่ามันคืออะไรการตอนนี้การยังไม่รู้ว่า
แล้วจอเนี่ย จอมันมีรอบเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตัว ข้างหน้าสี่เหลี่ยมจอข้างหน้านะคะ มันมีล้อมรอบเลยค่ะ เป็นทรงกลมเลยนะคะ จอเขาเหมือนเขาติด LED รอบตัวตึกอะค่ะเขาสามารถฉายสไลด์ที่ไหนก็ได้ พอเขา present นะคะ มันก็จะดูว้าวบวกกับความคมชัดของภาพแบบระดับ LED มันทำให้เราตื่นเต้นนะคะ แล้วก็จะมีซีนต่างๆที่เขาถ่ายมาให้เราดูนะทุกคนเนี่ยก็ดูจบแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะ insert ภาพวิดีโอที่การดูวันนี้ให้ทุกคนชมนะคะ
เดี๋ยวนะมารอลุ้นกันนะคะ นางรู้แหละนางบอกว่า I don't know, I don't know.
Echoed the awesome wonders of our world.
And because we loved her, we wished to know her.
คนค่ะถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ภาพที่การถ่ายมาให้มันอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรนะคะ แต่สำหรับการที่ไปดูด้วยตานะคะ มันจะแบบเป็นภาพคมชัด LED ที่แบบคมชัดมากๆค่ะ เหมือนเราที่ไปโซนอะไรนะ ไปโซนขายพวกเครื่องเสียงทีวีอะไรอย่างเงี้ย จะมีแบบ จอ LED ขายตาม ห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วเวลามัน present แต่ละอย่างนะ อย่างรูปช้างเดินมาเหมือนมันจะเหยียบหัวเราอะทุกคน เพราะว่ามันเป็น เล่นเอา LED จอใหญ่ทั้งข้างบนรอบๆตัวเราที่นั่งเลยนะคะ ทุกคนมันทำให้แบบ แล้วลำโพงเสียงนะคะ
We praised her in every way we could.
สนั่นสะเทือน ที่นั่งแบบอย่างนั้นเลยค่ะ มัน feel แบบว่าว้าวมากอะค่ะ แต่ละซีนที่เขาถ่ายมาให้นะคะ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าดูจากที่ถ่ายมาก็อาจจะธรรมดาเหมือนดูหนังประมาณ ให้ถ้าเต็ม 10ก็ให้สัก
The earth was a kaleidoscope of light.
ประมาณ ธรรมดาธรรมดา5-6อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันคุยกับแฟนหลังดูเสร็จนะคะ แฟนบอกว่าเออถ้า คะแนนเต็ม10อยู่ให้เท่าไหร่แฟนให้7นะคะ แต่การบอกพูดไปการให้10นะ เพราะว่าสำหรับการมันว้าวมากอะค่ะทุกคน
It's and everywhere we'd laid our hand. After some brief era,
ค่ะต้นไม้ต้นนี้การก็ไป
our works collapsed.
ดูมาแล้วที่กัมพูชานะคะ ที่เสียมเรียบ ชื่อปราสาทพยมนะคะ ทุกคนอันเนี้ย มันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ที่เขารวบรวมมาให้ดูในซีนเนี้ย1ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าฉากไหนมีลมมันก็เหมือนกับมีลมมาด้วยมีฉากหนึ่งคนหักข้าวโพดนะแฟนว่าฉันได้กลิ่นแบบ ข้าวโพดนะยูได้กลิ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตลกมากอะทุกคนหนึ่งก็จบแล้วนะคะ ทุกคนแบบ สนุกมากสนุกมากจริงๆ แล้วก็แบบ อันเนี้ยมันจะเป็นทรงกลมนะคะ มันเห็น LED ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่จอเล็กๆนะคะ ทุกคนแบบว่า แล้วเป็นภาพแบบ LED อ่ะมันดูแบบสมจริงมากอะทุกคน เนี่ยคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ สำหรับการนะคะค่าตั๋ว 600 บาทสำหรับ 2 คนถือว่าไม่แพงนะคะทุกคน ณตอนนี้ที่ดูเสร็จแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราได้มาเหยียบที่เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่มีบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานคอนเสิร์ตที่ศิลปินดังๆ และต้องจองตั๋วยากๆนะคะ ถึงจะมาได้ ถ้าคุณอยู่ไกลคุณต้องซื้อตั๋วมาดูนะคะ ทุกคน เนี่ยการมีโอกาสตรงนี้นะคะ ถือว่าค่าตั๋วที่นี่ถูกแล้วค่ะ